ขายบ้านสวน วิวทุ่งนา ภูเขาล้อมรอบบรรยากาศทุ่งนาเนื้อที่ หนึ่งไร่ หนึ่งงาน สองตรว พื้นที่ขนาดใหญ่ ราคา หกล้านสองแสนบาท ค่าโอนคนละครึ่ง ธรรมชาติ บ้านที่คุณอยู่ได้เลย พร้อมวิวทุ่งนาสวยไม้ สำหรับบ้านสวนเกษียณพักผ่อน มองเห็นความสวยงามของธรรมชาติ โซนสันทรายแม่ริม น้ำไม่ท่วม ใกล้โรงพยาบาลสันทราย มหาวิทยาลัยแม่โจ้ สิบ นาที เดินทางสะดวก สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ เนื้อที่ หนึ่งไร่ หนึ่งงาน สองตรว พื้นที่ขนาดใหญ่ หนึ่ง ครัวบวกโซนกินข้าว ระเบียงโถงกว้าง ขนาดตัวบ้านใหญ่ ยกสูง แถม จัดสวนบริเวณโดยรอบบ้านทั้งหมด น้ำตกลำธารบริเวณหน้าบ้าน โรงเรือน แปลงเพาะปลูกผัก สวนครัว ระบบน้ำ เจาะบาดาล พร้อมติดตั้ง โซล่าเซลล์ แทงน้ำ น้ำประปา ไฟฟ้า ราคา หกล้านสองแสนบาท ค่าโอนคนละครึ่ง ราคานี้โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าโทรนัด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สาม สอง สี่ เก้า สี่ หนูนา